ครับ ชีวิตที่ราบเรียบของ <laughs> วันนี้นั่งกินข้าวปิ่นโตครับ ปิ่นโตที่ลูกน้องเอามาส่งผักนะครับ มีน้ำพริก มีปลาเก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง ผักน้ำพริกอยู่ถ้วยหนึ่งนะครับ ข้าวปิ่นโต ข้าวปิ่นโตครับ ปิ่นโตเดียวนี่ <coughs> สมถะมากครับ กินสามมื้อนะครับ กินสามมื้อ นี่มื้อที่สองแล้วครับ มื้อตอนเที่ยง กับปลาหนึ่งตัว ดูสิครับ อเนจอนาถขนาดไหน ปลาตัวนี้ก็ต้องกินให้ครบ <laughs> ครบวัน ครบวันหนึ่งครับ แต่มีความสุขนะครับ บางครั้งนี่เราไปกินปลาตัวเนี้ยในภัตตาคารหรูๆนะครับ ภัตตาคารดีๆ ตัวก็ 200-300 บาท เนี่ยปิ่นโตเนี่ย อาหารทั้งพริกก็ถ้วยอย่างนี้นะครับ น้ำพริกปลาร้า มีปลากินเหลือก้างก็ยังต้องไปให้แมวได้กินอีก มีผัก อย่างนี้ก็มีความสุขอย่างน้ำ ก็น้ำประหยัดครับ มีน้ำจากขวดบิ๊กแทงค์ เราก็มากรอกใส่ขวด ก็ไม่มี pollution ก็ไม่มี garbage นี่สัจธรรมจริงๆครับของวันนี้นะครับ จึงอยากจะฝากถึงคนอื่น คิดว่าฟังผู้สูงวัย หรืออย่าเรียกว่าผู้สูงวัยมันน่ากลัวเนาะวันนี้ แต่จริงๆแล้วเราก็อายุ 65 แล้ว ก็ถือว่าเป็นสังคมผู้สูงวัย ผู้สูงวัยบางครั้งเนี่ย แน่นอนครับ เรื่องเทคโนโลยีหรือดิจิทัลคงจะสู้เด็กสมัยใหม่ไม่ได้ โดยเฉพาะผมเองก็ใช้คอมพิวเตอร์ นี่อยู่คนเดียวก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างครับ เรียนรู้ที่อยู่คนเดียวให้ได้ ใช้เทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆ เล่าเรื่องเก่าๆให้คนฟังนะครับ ถือว่าคุยกับตัวเองนะครับ เพียงแต่คุยกับตัวเองให้คนอื่นได้ยินบ้าง เป็นประสบการณ์เนาะ แล้วผมก็นั่งคิดว่า ทำไมเนาะ เหตุการณ์โควิดครั้งเนี้ย มันไม่เกิดเมื่อ 10 ปีที่แล้ววะ ถ้าเราคิดได้อย่างนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว คงจะดีกว่านี้ครับ คงไม่ใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ เราจะโลภโมโทสันไปถึงไหนกันเนี่ย ทำทำไม เป็นบ้าเปล่าวะ ครับ 2-3 วันแรกๆนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย เครียด เหงา เพราะไม่เคยเป็น อะไรที่เราไม่เคยเราก็คิดว่ามันไม่ดี ทำไม เราต้องมานั่งอย่างนี้ ทำไมคนก็ถึงใกล้ๆเขาถึงไม่อยากอยู่ใกล้เราก็รังเกียจเราขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอถึงวันที่6ที่7ความสุขที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็น กลับเป็นครับ ก็ถึงบอกไงว่า บางครั้ง มนุษย์เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เราไม่รู้ ว่าจะเป็นอะไร แต่ถ้าเราคิดได้นะครับ ถ้า เราคิดณโมเมนต์เนี่ย เราคิดได้ เหมือนกับ ถ้าย้อนอดีตไป ตอนอายุ50กว่าๆ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ก็ดีแล้วครับดีดีดี เกิดซะ นะครับทำให้ผมรู้ว่า เราต้องการอะไรเราอยากเป็นอะไร ตัวตนเราคือใคร นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆกับการที่ได้อยู่ คนเดียวเงียบๆมาถึง7วันเต็มๆนะครับ และจาก7วันจากนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่20เนี่ย ก็คงใช้วิธีการเขียนไดอารี่แบบใหม่ครับ เพราะว่า เราคงจะได้เล่าเรื่องอะไรหลายๆอย่าง เพราะบางครั้ง แน่นอนเราคงไปสอนเทคโนโลยีใครไม่ได้ แต่ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างยาวนาน จนถึงวันนี้ 65 ปีแล้ว คงจะมีอะไรเล่าๆ หรือบอกกล่าวหรือเป็นบทเรียนกับ <coughs> น้องนุ่งลูกหลาน ให้รู้ว่า หรือจะเป็นแนวทางหรือแค่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไป ฟัง แต่จะบอกฟังผู้เฒ่าเล่าเรื่อง <laughs> ก็ยังไม่อยากเฒ่าครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คำจำกัดความของผู้สูงวัยเนี่ย ถึง 60 ถึง 75 เขายังเรียกว่า ผู้สูงวัยแรกรุ่นหรือรุ่นกระเตาะอยู่ดังนั้นผมอยากว่าในช่วงนี้ หลังจากนี้ต้นไปก็จะเล่าอะไรสนุกสนุกหรือบทเรียนของชีวิตว่าสุขของชีวิตหรือบทเรียนของชีวิตคืออะไร และเรากำลังหลงลืมอะไรบางอย่างในชีวิตไหม ครับในคลิปหน้าคงจะต่อเติมเล่าไปวันนี้ฟังมุมสนุกสนุกแล้วก็ข้าวมื้อปิ่นโตมื้อนี้นะครับมื้อนี้เห็นไหมครับว่า เราก็อยู่ได้ ด้วยปลาตัวหนึ่ง3มื้อ ผัก บ้าน ผัก ข้างรั้วน้ำพริกมันก็อยู่ได้ แล้วทำไมเราจะโลภโมโทสันกันไปถึงไหนครับขอบคุณมากครับในคลิปนี้ครับ